ประเทศอัฟกานิสถานเนี่ยเป็นประเทศที่โดนรุกรานจากหลายประเทศหลายมหาอำนาจหลายจักรวรรดิมากเลยนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องไปรุกรานในอัฟกานิสถาน แต่พอจะรู้ว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับ มีจักรวรรดิไหนบ้าง มีประเทศไหนบ้างที่เคยรุกรานอัฟกานิสถาน หนึ่ง อาณาจักรเปอร์เซีย สอง กรีกมาซิโดเนีย สาม อาณาจักรมองโกล สี่ จักรวรรดิโมกุล อินเดียเหนือนะถ้าจำไม่ผิด ห้า สงครามอังกฤษอัฟกันรุกรานโดยจักรวรรดิอังกฤษ หก สหภาพโซเวียต เจ็ด สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรหรือว่านาโต้นั่นเองนะครับ เป็นกี่ประเทศอ่ะ กี่ยุคสมัยไม่รู้แต่อัฟกานิสถานเนี่ยเป็นประเทศของสงคราม เป็นประเทศที่โดนรุกราน จากประเทศอื่นๆเยอะมากนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมจะนับแค่สามจักรวรรดิให้หลังนะ หรือว่าสามประเทศอะ จักรวรรดิอังกฤษทหารม้ากว่า ห้าพัน บุกอัฟกานิสถาน โดนคนอัฟกันยิงหมด เหลือแค่หนึ่งคนได้กลับไปบอกอังกฤษนะครับว่าเนี่ยถ้าคุณส่งมาอีกเราก็ฆ่าอีกอ่ะนั่นคือความแกร่งความทนของคนอัฟกันนะครับ สอง สหภาพโซเวียต โซเวียตนี่หนักมาก ผมบอกเลย โซเวียตเนี่ยจากประเทศใหญ่โตมโหฬารนะครับ แต่ต้องเจอกับภาวะการเงินเศรษฐกิจภายในประเทศพังยับเยินหมด เพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากการที่ส่งงบประมาณกลาโหมที่มากเกินไปในยุคนั้น เพราะต้องส่งทหารส่งยุทโธปกรณ์จำนวนมากไปในอัฟกานิสถาน และพ่ายแพ้กับมุญาฮิดีนในอัฟกานิสถานอีก การรุกรานอัฟกานิสถานในครั้งนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งทำให้สหภาพโซเวียตล่มสลาย จนประเทศแตกออกเป็นรัสเซีย ลิทัวเนีย เซอร์เบีย ยูเครนอะไรพวกนี้ก็คือ พังพินาศหมดจากที่เป็นประเทศใหญ่โตมโหฬารแต่ตอนนี้ก็เป็นรัสเซียในปัจจุบันนะครับ แต่ก็ยังมีพื้นที่ดินแดนอาณาเขตกว้างขวางใหญ่โตมโหฬารอยู่เหมือนกันนะครับผม สาม สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเนี่ยรบในอัฟกานิสถาน ยี่สิบ ปี สูญเสียงบประมาณไปกับกองทัพกลาโหมเนี่ย เพนตากอนเคยรายงานว่างบประมาณที่ใช้ในอัฟกานิสถานเนี่ยสอง สองล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สองล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห คือถ้าเอาเงินมากองอ่ะ เป็นภูเขาเลยนะครับ ที่ไปทิ้งในอัฟกานิสถานอ่ะ และไม่ได้อะไรกลับไปเลย แพ้สงครามอีกต่างหาก จนถึงทุกวันนี้ก็ตาลิบันขึ้นเป็นผู้นำอัฟกานิสถาน สรุปการที่อเมริกาบุกอัฟกานิสถานคือไม่ได้เลยเลยนะครับ เสียเปล่าๆมีแต่เสียกับเสีย นี่คือบทเรียนราคาแพงของสามจักรวรรดิ จักรวรรดิอังกฤษ สหภาพโซเวียต และสหรัฐอเมริการ่วมกับนาโต้ ทั้งสามประเทศเนี้ย สามมหาอำนาจแต่ละยุคสมัยที่ไปอัฟกานิสถานนะเพียงพล้ำให้กับอัฟกานิสถานหมดเลยนะครับ ไม่มีใครชนะอัฟกานิสถานสักประเทศหนึ่ง คนอัฟกานเนี่ยถึกทนแข็งแรงและแกร่งมากๆนะครับผมยอมรับเลย ทั้งสามมหาอำนาจที่ผมกล่าวมาเนี่ยไม่มีชาติใดไม่มีชาติไหนชนะอย่างเบ็ดเสร็จในอัฟกานิสถานนะครับผม ตาลิบันเป็นการทำสงครามแบบกองโจรนะครับ ก็คือซุ่มยิงลอบสังหารเหมือนที่เวียดกงทำในเวียดนามกับสหรัฐอเมริกานั่นแหละครับ คล้ายๆกัน ในเวียดนามก็อเมริกาไม่ชนะนะ อเมริกาในหน้ายับหน้าแหกหลายศึกแล้วนะครับ รบในเวียดนามก็ไม่ชนะ รบในอัฟกานิสถานก็ไม่ชนะ เขาถือว่าเป็นมหาอำนาจที่เคยหน้ายับหน้าแหก แต่ไม่เคยยอมรับโลกรู้ว่าเขาแพ้สงคราม สงครามใหญ่ทั้งเวียดนามและอัฟกานิสถาน แต่ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองแพ้นะครับ นี่คือนิสัยของอเมริกา นี่เป็นบทเรียนราคาแพงที่บอกมหาอำนาจไกลๆว่าอย่าเข้าไปยุ่งในอัฟกานิสถานเด็ดขาดนะครับ